ร้าน Hydra Shop ร้านบริการรับกดผลและ game pass ในเกม Blox Fruits และยังมีบริการกด gem ใน map All Star Tower Defense และราคาสุดคุ้ม แถมยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆอีกต่างหาก หากสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม ครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะครับหน่วยเช่นเคยครับกับช่อง NPF Gaming นะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันในอัปเดตของ All Star Patch ล่าสุดนะครับผมก็ตอนนี้ผมจะมาเร็วนิดนึงนะนอกจากว่าตอนนี้เวลาตีหนึ่งกว่าแล้วผมก็จะรีบอ่าอัดรีบตัดแล้วผมแล้วก็รีบลงนะผมจะลงพรุ่งนี้เช้าแล้วครับเอาพรุ่งนี้เช้าแหละ ก็ตัวใหม่ที่มาคือมันคือตัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แหละซึ่งตอนนี้ผมได้ตัวใหม่มาแล้วหนึ่งตัวก็คือทัตสึมากิใช่ไหมซึ่งทัตสึมากิเนี่ยผมถ้า รีวิวไปแล้วนะไลฟ์ผมแต่ผมก็เดี๋ยวเขาจะรีวิวอีกทีอ่าทำคลิปละเอียดอีกทีเนาะก็ทีนี้ผมจะมาสุ่มเจ้าตัวนี้มันชื่ออะไรสักอย่างอะไรผมจำไม่ได้แล้วผมก็จะมา สุ่มเลยครับตอนนี้ผมมีเพชรประมาณ แปดพันสามร้อย ครับผมโอเคมาผมจะมาทำการสุ่มกันนะผมมา สุ่มเลยเนาะผมจะสุ่มแบบอ่า skip เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้โอ้โหเรือสัตว์เลยทุกคน โอเคผมผมว่าน่าจะการันตีนะ โอเคทุกคนลุยต่อครับผม ดูสิ โอ้กระดา โอ้ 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 my god อืมเรือจัดบอกเลย ผมว่าการันตีแน่นอนครับผม แน่นอนอยู่แล้วดวงหลับผมขนาดนี้ โอ้ my god โอ้เพชรเพชรจะพอไหมแพทเนี้ยผมว่าผมไม่พอแล้วเลยเพชรผมแพทนี้โอเคผมได้แล้วครับโอเคโหมันจะการันตีอีกแล้วมันจะการันตีอยู่แล้วเนี่ยผมจะ save เพชรดีป่าวะ ผม save ไว้ก่อนดีกว่าโอเค โอเคผมก็ผมจะมาทำการดูซิว่า มัน มันอะไรเท่าไหร่ตัวนี้ชื่อ Paper Beauty นะครับผมห้าวิโจมตีระยะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว damage สามร้อยว้าพะเอา ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้ คือ คืออะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวโทผมไม่รู้คือตัวอะไรวะ ผมเข้าดิสไปคุยกับเด็กเพื่อนเขาก่อน เฮ้ยครับทุกคน
เกือบกลับ
ก็ไปดูการรีวิวกันเลยผมว่าตัวนี้ผมว่าน่าจะเก่งนะมันเป็นชุดแสงอุตสาหด้วยเนี่ย ซึ่งผมดูจาก base damage แล้วเนี่ย โอ้ my fucking god ว่าน่าจะโกงแน่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปลองกับในด่านดาดานาเมกด้วยนะคนไปลุย โอเคทุกคนเรามาอยู่กันใน map แล้วมันตัวนี้ใช้ตาการห้าร้อยในการวางโอ้โห เน็ก
อิทาจิ วี ทู เอ้ยไม่ใช่ไอจิระยะจิระยะใช่ป่ะ
เหี้ย
จิระยะ วี ทู
อะไรเนี่ย ผมเปิดเอฟเฟกต์ก่อนทุกคน normal อะไรเนี่ย
แอร์ปะไม่แอร์
ยังไม่แอร์ไม่แอร์แต่กราวอยู่โอเคทุกคน ทุก อะไรครับเนี่ย โอ้โอเป็นอะไรนะ
กระดาษกระดาษกระดาษ
อ๋อมันมันคือตัวอะไรในมันคือตัวอะไรในเรื่อง Naruto ทุกคนเดี๋ยวอ่าคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะโอเคนะครับผม ซึ่งอันตีครั้งแรกปกติเนี่ย damage สามร้อย speed ตีห้าวิ ระยะสี่สิบตัวอะไรวะเนี่ยทุกคน ตัวอะไรกันครับเนี่ย
โอพีสุด
ทุกคนครับ โอ พี มาก เฮีย <laughs> ขอลั่นเลยนะเนี่ย โอ้โห เฮียอะไรเนี่ย ตัวเฮียอะไรไม่รู้ โกชิบหาย เฮ้ยโอ้โหอัพตอนตอนอัพขั้นแรกนะครับผมใช้ตังค์ห้าร้อยผมอัพขั้นแรกเนาะเพิ่มระยะมาห้า
ๆแล้วพี่ดูวงมันดิ
ทุกคนดูวงมันดิ อะไรวะเนี่ยอัพกี่ขั้นโอ้โห ทุกคนครับอัพหกขั้น โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับตัวนี้ เอาไปอัพขั้นที่สองแล้วครับผมเดี๋ยวอัพมากก่อนมันปึ๊บ มันโกมากตัวนี้ผมพูดตัวคือมันโกมากใช่ไหมเน็ก ก็คือ
โกงดิ
ก็คือเพิ่งทำจิตระยะแปดสิบมา
ถามแปลกๆเสียดายไงไม่รู้
โอเคผมอัพต่อไปผมอัพขั้นที่สองครับผมปึ๊บ เพิ่ม damage โอ้โห โอ้ my god เกม All Star Tower Defense เกมเกมอะไรเนี่ย คือตอนนี้ผมอาจจะพูดอะไรไม่ค่อยได้ทุกคนเพราะตอนนี้ครับเป็นเวลาตีหนึ่งกว่าครับผมก็จะ พูดอ่าไม่มีลมพูดแล้วเพราะว่าหลังจากเราเพิ่งไลฟ์กันจบไปแล้วครับผมก็ใครดูไลฟ์อยู่ตอนวันนี้ครับผมผมวันเรียกว่าวันนี้เนาะผมบอกเลยว่าหูดับอะ เฮ้ยครับเอาขั้นต่อไปใช้ตังค์นี่โอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยว ผมพูดคน
เดี๋ยว
เห็นอัพขั้นต่อไปไหมทุกคนเดี๋ยวอันเนี้ยอัพแค่ขั้นสามเนี่ยระยะหกสิบ
เดี๋ยว
ตอนนี้แอนิเมชันก็ยังตีเป็นเหมือนเดิมนะครับทุกคนยังตีเป็นเหมือนเดิมเนาะ ใช้กระดาษตีเหมือนเดิมโอเคทุกคน มันเวอร์มากอะตัวเนี้ยเวอร์เกินไปอะ โอเคทุกคนต่อไปผมจะอัพขั้นที่สามนะครับขั้นที่สามใช้ตังค์พันห้าการอัพเก็บผมฮึบ ไหนดูดิโอ้โหวงโอ้โห
เฮ้ย
ตีไงอะ โอ้แต่ยังไม่ตีแอร์นะครับผมตอนนี้ไม่ตีแอร์เนาะ โอ้โห
น่าจะขั้นสุดท้ายตีมั้งมั้งนะ
อัพสี่ขั้นแล้วเนี่ย เชี่ย โอ้โหตีที่หาย ต่อไปครับผมอัพขั้นที่ห้าแล้วครับผม โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย damage หกพันสองนะครับผมระยะแปดสิบเจ็ดวิตี โอ้โห
ประเทศไอ้ข้านอนอะไรเลยน่ะ
ทุกคน เขาว่าตัวเนี้ย meta ใหม่ ทุกคน meta ใหม่นะครับผม
จะไปตามไปทุกตัว
ตัวนี้ meta ใหม่ ทุกคนโอ้โห
ขายหมดเลย
แล้วหายหมดเลยดูดิ เฮียอะไรเนี่ย ทุกคน คุณผู้ชมครับ
เกินไปว่ะ
มันเกินไปเว้ยทุกคน โอ้โห นี่ห้าดาวจริงป่ะนี่ โอ้โหอัพขั้นต่อไปนะครับผมจะเพิ่ม damage มา สี่พันห้าร้อย เพิ่มระยะยี่สิบนะครับผมอัพ damage
ครึ่งเลย damage หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยว
กินครึ่ง map
เดี๋ยว
ไม่เสียเต็ม map เลย
โอ้โหเดี๋ยว ไอ อะไรเนี่ย ทุกคน พี่พูดไม่ออกเลยอ่ะเอานี้พูดตัวคือพี่พูดไม่ออกเลย โอ้ มันเกินไปไหม มันเกินไปเว้ยทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมน่าจะได้ตังค์พอในการ buff แต่ผมจะลอง buff ดูแต่ว่าถ้ามันบวกกับ buff เนี่ย damage ของตัวนี้มันจะประมาณเท่าไหร่ผมว่า หือโกงแน่ๆ ผมจะ buff แบบ buff อย่างนี้เนาะโอเค โอเคแล้วก็ผมจะวาง buff สุดท้ายตรงนี้ทุกคนครับว่า damage เท่าไหร่อันนี้เวลแรกนะคน หนึ่ง สอง สาม
เท่าไหร่อ่ะ
สามหมื่นสอง
สัก
ทุกคน นี่เวลแรก เวลแรก เอ้ย เฮีย <laughs> สามหมื่นสอง ทุกคน ทุกคนคือผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย meta ใหม่ พูดเลยตัวเนี้ย meta ใหม่ ไม่มี คือมันเอามาแทนจิระยะได้เลยอะทุกคน คือเนี่ยด้วยความที่ว่ามันตีเจ็ดวิมันไม่ได้มันไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วมากแต่มัน ดูวงมันดิ ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเมื่อกี้ ผมขออีกรอบหนึ่งนะ ผมตาฝาดหรือเปล่าทุกคนผมอาจจะตาฝาดก็ได้ ดูสิ ผมตาฝาดหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ตาฝาด ทุกคนทุกคนผมบอกเลยว่าการมาตัวนี้เป็นการที่ทำให้ meta All Star เนี่ยจะเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากดูตัวนี้แปดสิบเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกในอนาคตนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้าจะจะกด like subscribe กดกระดิ่งครับผมแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับครับผม